มาก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ
ขายเฉพาะตรงนี้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่
วันพรุ่งนี้มาไม่เจอกัน ไปช่วยงานตรงนี้ค่ะ งานทำยาง
อันนี้ไก่สุกไหม
ใกล้แล้วครับ
เอาสองไม้นี้ด้วย
สองไม้เลยนะ
ครับ ตำบักถั่ว ตำถั่ว ไข่ปลา นัวเลิกเด้อเว้ย สิเบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วคือสินัวเลิก กินข้าวพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ หมกไข่ปลา คาเวียร์ ครับ แซ่บ หมกไข่ปลา เอาแบบนี้ครับ ตำถั่ว ปิ้งไก่ ตำข้าวปุ้น ไข่ปลา ไข่ปลาคาเวียร์ จะหมด มาบอกแล้วเนาะ บ่เค็ม ไม่ใส่อย่างนี้ แซ่บ ว่าดังบ่ได้ เจ้าสิได้ยิน มันเค็ม ปูดอง ปูดองไผว่ามันมีดองจืดกับดองเค็มเนาะ ข้าวอยู่ห้องก็ยังบ่เอาบ่หลาย ยังน้อย โดดเนี่ย แซ่บกันพี่น้อง มันเค็ม มันเค็ม มันดูดเอา ดูดเอา ขอบคุณที่รับชมครับ ไปเนาะ